สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ่อใหญ่โนดนำคลิปเรื่องราวที่วุ่นวายอยู่ในขณะนี้มาเล่าสู่ฟังครับ ล่าสุดครับทางสื่อของเวียดนามได้ออกมาพูดถึงเรื่อง ดังที่ฮองและก็ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามที่ถูกตัดสิทธิ์ ล่าสุดวันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ตัวแทนของสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม วี เอฟ วี ได้พูดคุยกับ จี เอส จี จี พี เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม และกล่าวว่าเอกสารของ วี เอฟ วี ได้ถูกส่งไปยังสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี แล้วและก็ เอฟ ไอ วี บี ยืนยันได้รับเอกสารดังกล่าว โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ได้มีคำสั่งตัดสินว่านักกีฬาทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศอินโดนีเซียได้ ในกฎข้อบังคับ เอฟ ไอ วี บี ปี สองพันยี่สิบสาม ข้อ สิบสองจุดสอง ระบุว่า ตามบทบัญญัติของข้อ สิบเอ็ด ว่าด้วยการโอนย้ายนักกีฬาของการเข้าร่วมการแข่งขัน รวมถึงการแข่งขันกระชับมิตรของทีมหรือนักกีฬาขององค์กรที่ไม่ได้รับการรับรองจาก เอฟ ไอ วี บี นักกีฬาคนหนึ่งหรือมากกว่าที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดภายใต้ข้อบังคับ เอฟ ไอ วี บี จะถูกลงโทษด้วยการตัดสิทธิ์นักกีฬาจากการแข่งขัน ในขณะเดียวกัน การแข่งขันที่นักกีฬาเข้าร่วมจะถูกยกเลิก ปรับเงิน สามหมื่น ฟรังก์สวิสหรือมากกว่า สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ ให้กับสหพันธ์และสโมสรที่เกี่ยวข้อง ระงับกิจกรรมของสหพันธ์และทีมในการแข่งขันเป็นเวลา สอง ปี วี เอฟ วี จะรอเอกสารการทำงานเพิ่มเติมจาก เอฟ ไอ วี บี และไม่คาดว่าจะถูกห้ามดำเนินกิจกรรมเป็นเวลา สอง ปี อันนี้เขาคิดเอาไว้นะ บอกว่าคงไม่โดนล่ะนะทางเวียดนาม ล่าสุดสหพันธ์บิลเลียดและก็สนุกเกอร์เวียดนามที่ถูกแบนจากกิจกรรมระหว่างประเทศ โดยอาเซียนเป็นเวลา หก เดือน ซึ่งสิ้นสุดในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมาที่เคยโดนนะนะ ดังนั้นสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามจึงไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีก สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามจะทำงานร่วมกับ เอฟ ไอ วี บี โดยเฉพาะเพื่อให้เป็นไปตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้ การตัดสินใจครั้งต่อไปจะรอการพิจารณาจากสภาวินัยของ เอฟ ไอ วี บี หลังการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี วอลเลย์บอลเป็นเพียงกิจกรรมหนึ่งในทีมชาติต่างๆเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติวอลเลย์บอลเวียดนามยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเช่นการฝึกซ้อมการฝึกสอนการพัฒนาทักษะวอลเลย์บอลการเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดเขาก็ว่าไป รวมแล้วท่านผู้ชมพอสรุปได้ว่า มันเป็นการผิดข้อบังคับของ เอฟ ไอ วี บี ที่ชัดเจนพอสมควร อันนี้ทาง เอฟ ไอ วี บี เขาไม่ได้ระบุเกี่ยวกับเรื่องเพศนะ แต่เขาพูดกว้างๆเอาไว้บอกว่าคุณทำผิด คือ มีนักกีฬาที่ไม่ผ่านการรับรองที่ เอฟ ไอ วี บี รองรับประมาณนั้นนะ พูดง่ายๆว่า ไม่อยู่ในกฎระเบียบของ เอฟ ไอ วี บี ไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ แต่นี่คุณยังเอามาลงแข่งขัน มันเป็นอย่างนั้นครับ ไม่ได้เจาะจงอันใดอันหนึ่ง แต่เขาพูดเป็นมุมกว้าง ทีนี้ข้อบังคับ สิบสองจุดสอง มันมีปลีกย่อยลงไปอีก สิบสองจุดสองจุดหนึ่งจุดสอง ไปอย่างนั้นครับ เยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไร โอกาสที่จะถูกดอย สองปีนะสูงทีเดียวครับสำหรับเวียดนามนะ ทีนี้มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามมากล่าวถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับ คอมเมนต์แรกที่เขาบอกว่าการทำใบสูติบัตรล่าช้าก็โดนแบนสองปีนี่เป็นเรื่องตลก ในขณะที่กฎหมายเวียดนามไม่ได้ห้ามเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าสูติบัตรจะล่าช้าอายุก็ยังต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่ดี เอาคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสรุปว่าการจัดการแข่งขันระดับโลกจัดแบบห่วยๆเอาแล้ว คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าคุณเถียงกับกลุ่มที่ถูกมาเฟียควบคุมไม่ได้หรอก ถ้าพวกเขาไม่ได้ควบคุมทำไมพวกเขาถึงทำตัวแปลกๆกำกวมและปล่อยข่าวลือมั่วๆแบบนั้น วงการกีฬาโลกจะตัดสินพวกเขาพระเจ้าและอัลเลาะห์ของพวกเขาจะลงโทษพวกเขา <laughs> คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของเวียดนามจะรอเอกสารประกอบการทำงานเพิ่มเติมจาก เอฟ ไอ วี บี และคาดว่าจะไม่ถูกแบนจากกิจกรรมเป็นเวลาสองปี ต่อไปครับคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันได้ยินมาว่าชาวตะวันตกนี้เป็นประเทศที่มีอารยธรรมมาก แต่ทำไมคำพูดของโค้ชถึงดูไม่มีการศึกษาเลย ก็หมายถึงโค้ชเซอร์เบีย ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่เขาบอกว่าเหตุผลที่แพ้ทีมเวียดนามเพราะเราไม่ได้เตรียมมาเจอกับทีมชาย และโค้ชชาวอินโดนีเซียก็บอกว่านั่นมันธุรกิจของพวกเขาฉันไม่สนใจ โค้ชแคนาดาก็บอกว่าพลังและความแข็งแกร่งการตีลูกเหนือกว่านักกีฬาหญิง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสหพันธ์ไม่กล้าเปิดเผยเหตุผลหลักหากคุณรู้ว่าอะไรถูกต้อง คุณควรเอานักกีฬาคนนี้ออกไปจากวงการวอลเลย์บอลยอมรับโทษและขอให้ เอฟ ไอ วี บี ตัดสินเบาที่สุดแค่ปรับเงินไม่ใช่พักการแข่งขันอย่าดื้อรั้น และไปกระทบกับนักกีฬาคนอื่นๆมีคนมาตอบกลับคอมเมนต์ตะกี้นี่บอกว่า เอฟ ไอ วี บี ทำผิดแบบปล่อยมันไปโง่จริงๆคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าชื่อของคุณบ่งบอกทุกอย่างแล้วมันน่าละอายในคำนี้น่าละอายน่ารังเกียจกัดไก่ตัวเองเติมเชื้อไฟขายชาติและทำลายประชาชน คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเก่งมากลูกชายเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับกีฬาของประเทศแต่คุณกล้าพูดไหมว่าไม่เปิดเผยดังนั้นคุณต้องรู้สาเหตุให้ดีนะลูกชาย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า สูติบัตรของดังที่ฮองล่าช้าไปสามปีนั้นเป็นเรื่องปกติในเวียดนาม ที่ต้องให้กำเนิดลูกแล้วอีกหลายปีหลัง จึงค่อยไปออกสูติบัตรให้ลูก คอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์ตะกี้นี่บอกว่ามันมักจะพบในพื้นที่ห่างไกลที่ผู้คนอยู่น้อยบนภูเขาดังที่ฮองก็ไม่มีข้อยกเว้น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าคอมเมนต์ตอบกลับนะบอกว่ามีต้นกำเนิดจากไหนครับช้าเกินไปสามปี อ้าวก็มีคนมาคอมเมนต์มากมายอยู่บนที่สูงเพียงสองปีเองอะไรประมาณนี้นะ อ้าวคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลหญิงโกงและนำนักกีฬาผิดกฎหมายเข้าแข่งขันเปิดโปรไฟล์ทำให้ถูกกฎหมายตราบใดที่ เอฟ ไอ วี บี แบนก็แข่งขันได้ นักกีฬาต้องซื่อสัตย์และมีเกียรติไม่โกหกและทำให้คนทั้งรุ่นเสียหายเรียนรู้บทเรียนชีวิตอย่าปล่อยให้ความสำเร็จ ถูกประณามมาจากโลกส่งผลกระทบต่อกีฬาของประเทศ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าถ้าเอกสารล่าช้าก็ไม่มีอะไรต้องกังวลไม่มีการโดบหรือโกงอายุฉันไม่เข้าใจ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าจู่ๆการโอนย้ายผู้เล่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจาก เอฟ ไอ วี บี ก็เกิดขึ้นกับเขา แต่ที่เวียดนามมักจะมีทัวร์นาเมนต์ที่ผู้เล่นไปทำงานให้กับทีมนั้นทีมนี้บ่อยๆปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่จู่ๆฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มรังแกแต่พวกเขาตายหมดนักกีฬาเก่งมากแต่ถ้าโดนแบนสองปีก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าทุกคนหากเกิดการล่าช้า ก็ยังนับตามสูติบัตรอยู่ดีใครจะรู้ว่าฉันช้าไร้สาระก็ว่าไป อ้าวคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า จำเป็นจะต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่าทีมวอลเลย์บอล ยู ยี่สิบเอ็ด เวียดนามทำผิดอะไรถึงลงโทษด้วยการแพ้สี่นัด ในช่วงเวลาไม่กี่วัน มีข้อมูลมากมายจากหลายฝ่ายแต่กลับไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดให้แฟนวอลเลย์บอลทราบ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดหรือความผิดพลาดสเพศสภาพที่ไม่เหมาะสมหรืออะไรก็ตามพวกเขาบ่นกันไม่หยุดว่ากำลังร้องเรียนอยู่แต่ร้องเรียนแบบไหนสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกลงโทษทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เวียดนามที่แพ้ด้วยหลักเกณฑ์อะไร ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไปอ่านดูแล้วนะครับคุณไปดูที่ข้อ สิบสองจุดสอง ข้อ สิบสามจุดห้า ข้อ สิบสี่ จุดอะไรนี่ครับเยอะแยะมากมายคุณควรไปอ่านแล้วค่อยมาคอมเมนต์ก็จะดีกว่านะเหงียนนะ เพราะอย่างโน้นไปอ่านดูแล้วโอ้ยมันครอบคลุมมากครับรวมถึงผลการตรวจของแพทย์ รวมถึงการใช้สารกระตุ้นมันจะอยู่ ข้อที่เท่าไหร่นี่แหละมันอยู่รวมอยู่ในข้อ สิบสองจุดสอง นี่แหละครับทั้งตรวจเพศทั้งตรวจรวมไปหมดรวมทั้งการโอนย้ายถ่ายโอนนักกีฬาและก็น่าจะรวมถึงผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เข้าทำการแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นกฎของ เอฟ ไอ วี บี ไม่ให้ผู้ชายเข้าไปเล่นประมาณนี้นะ เอาคอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าแต่การละเมิดนั่นคืออะไรกันแน่ฉันไม่ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสุดท้ายแล้วเมื่อมีการลงโทษ ขั้นสุดท้ายจาก เอฟ ไอ วี บี เราก็อยากรู้สาเหตุการละเมิดความผิดพลาดเหล่านี้คืออะไรองค์กรหรือบุคคลใดจะเป็นผู้รับผิดชอบ ก็ต้องถามทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของคุณแหละนะว่าผิดอะไรกันแน่ไอ้ที่ไปมโนโมเมกันว่าเกิดวันที่เท่านั้นส่งใบเกิดช้าเอกสารไม่ตรงกัน พาสปอร์ตก็เป็นอันหนึ่งสูติบัตรก็เกิดอีกวันหนึ่งอะไรประมาณนี้อันไหนมันผิดอันไหนมันถูกก็ยังไม่รู้นะเหงียนนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันไปมันรวมไปถึงผลของการตรวจการโดบด้วยการตรวจโครโมโซมด้วยนะ อยู่ในข้อบังคับข้อนี้คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ถ้าถูกหรือผิดก็ฟ้องสิกังวลไปทำไมนี่มันวิธีการอ่อนโยนจริงๆประเทศอื่นเขามองว่าเราโง่เลยชอบเอาเปรียบพวกเราบ่อยๆมโนไปโน่นแถไปเรื่อยยังกระเหม็นเลย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าหากความผิดพลาดคือใบสูติบัตรออกล่าช้า เอฟ ไอ วี บี ไม่ทราบถึงข้อกำหนดที่ไม่ถูกต้องนี้หรือ เอฟ ไอ วี บี เพิ่งออกกฎมานั่นเอเขาออกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเนี่ยอันนี้มันปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะเหมียนนะ หาก เอฟ ไอ วี บี รู้ล่วงหน้าพวกเขาคงมีสูติบัตรก่อนยุคคริสตศักราชกฎหมายก็ยิ่งจะสับสนมากยิ่งขึ้น ก็ว่ากันไปละนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> โอ้หนักเอาเรื่องครับหนักเอาการเลยงานนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้เฉพาะใบเกิดเท่านั้นนะมันรวมไปถึงเพศสภาพด้วยครับในข้อบังคับของ เอฟ ไอ วี บี เอาละนะครับเขาจะชี้แจงภายหลังให้คุณได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้แบนไปก่อนว่าสันสาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพ่อใหญ่โนดสวัสดีครับ